Nhớ trong trong phongนะnóอยู่ตะก้าหลอกเขียนนี่ไว้คอเอ่อทัดมาร์เก็ตติ้งนะจอเขาติดต่อนะเดี๋ยวจะเริ่มใช้ต่อนะนี่ครับตัวเว็บไซต์นะเข้าสู่ระบบ ต่อโฆษณาจิตตัวเตอร์อืม chỉ nên cầm một đặt bố của cái kiaนะวันนี้ได้ด้วยเนาะ chỉ là một số nóเขาเอ่อ daily task นะนะ อืมchỉ nó là đã xa cho nó tôi ạ. Chỉ có kia này là วิธีพูดคลิปchoติดต่อนะ อีอย่างว่าเขาว่าเนาะนะ เขาอยู่ในสุดท้ายของเราเลยแต่ไทยทำคลิปโดยใช้เพลงฮิตนะเนี่ยเขาเนาะใช้ดูรายละเอียดนะนะ อืมจะละมุนรายละเอียดของเรา นะนะ Chỉ có cho nên một sai tỏi khỏiลงต่อติดต่อนะ Chỉ lúc nó có một what ít đây video thôi nè còn nó giờ thì của đây video nó có like click của blog của chị là thì nè thầu lúcก็พอตัวจงโกแล้วยใต้ตัวเขาคลิปเนี่ยที่ก็เราโชว์ตรงนั้น กูโชว์เจ้านี่เนาะนะตัวอย่างนะ ที่ก็สำคัญไปจากกันเนาะนะ ก็ตัวโชว์จากเทคแล้วนะ selection นะ selection to you เจทัสพาปัง เจพิตอนจบ เอฟเฟกไม่นะนะโชว์ดีนอเคตก็ได้เนาะสิเดียเจมันก็โพสไปซะนะ เจรู้เชื่อเนาะก็เรา copy link อ่ะก็ก็ขอ copy link เจนี่ยังเคย copy link นะ copy link สำเร็จนี่เนาะเจนี่ตะก็มาต่อนี่ขอเว็บไซต์นะเจนี่ก็ขอดูรายละเอียด เดี๋ยวเนาะซะนะ นี่ก็ขอเพลงฮิตเดี๋ยวเนาะอยากของคงให้ตลอดเนี่ยก็จ้ามุโปกาเนาะนะจ้าโปเนาะเจขอส่งเดลี่ทัดเนาะนะเจนี่ติ๊กตัวเนาะ เจนี่ วางตัวลิงก์ดูสุเนาะ เจนี่ส่งเดลี่ทัก เจสำเร็จนี่เนาะซะนะสำเร็จเจกาเกียของสำเร็จนะโมเจแต่ชิเนาะจะตัดสีด้านเนาะนะเจตัดสีด้านนะเจสำเร็จแล้วนะ